สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผม พี่น้องครับ พบพ้อกันแล้วครับผมกับครัวบ่าวอินดี้นะครับผมพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้ครับผม มีเมนูมาฝากพี่ต่อน้องแล้วครับผม เป็นเมนูคั่วลาบครับผม หรือไปเว้าบ้านๆ เฮาเนาะ ลาบเอาไปคั่วนะครับผมพี่น้อง เป็นเมนูเอาใจสายสุกครับผม มื้อนี้ครับผมพี่น้อง มื้อนี้มาในเวอร์ชันสายสุกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ดิบ บ่ดิบพี่น้อง มื้อนี้สิดิบแน่ก็มีแต่ผักนี่แหละครับผม มาครับผมพี่น้อง มาแซ่บกันพี่น้อง เอาใจสายสุกพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินเนื้อนะครับเด้อ นี่คั่วลาบเป็นเนื้อนะครับผมเนาะ ลาบเนื้อครับผม เอาลาบแล้วก็เอาไปคั่วครับผม คั่ว โอ้ หอมพี่น้อง เอาใจสายสุกมื้อนี้พี่น้อง มาพี่น้อง ก่อนกินข้าวครับผม วันโปรกว่าซั่น มา โอ้ ฮ้อนๆ เลยพี่น้องเอ้ย เอ้า กระเทียมพี่น้อง ฟ้าวหลายลืมปอกพร้อม ลืมปอกกระเทียมมา บ่เป็นหยังครับผมพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับผม หัวแต่ส่างไข้พี่น้อง เป็นไข้ อากาศเปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับผม ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ครับผม ไข้แตกแล้วพี่น้องนะ บ่ได้ส่วงไข้ ลาบดีๆ แล้วก็เอาไปคั่วครับผมพี่น้อง ลาบก่อนค่อยเอาไปคั่วเนาะ หอม หอมเครื่องเทศ พอดีเพิ่งออกกะมาพร้อมนะครับผมพี่น้อง แล้วคลิปนี้พากินสุกแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปซอยจุ๊ครับผมพี่น้อง ซอยจุ๊แบบจุใจเลยพี่น้อง รอติดตามรับชมนะครับเด้อ กัดพริกหน่วยไปสองลูก น้ำตาแตกเลยพี่น้อง ส่วนไผเนาะพี่น้องเนาะ แบบมักกินลาบ แต่หากบ่มักกินดิบจั่งซี้เนาะครับผมพี่น้อง ก็เอาแบบไปลาบก่อนก็ได้จั่งซี้เนาะ หรือว่าจะไปคั่วก่อนแล้วค่อยเอามาลาบก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เฮ็ดทุกอย่างคือจั่งลาบเฮาเลยครับผม ใส่พริกป่น ข้าวคั่ว ผงชูรส ใส่เกลือเล็กน้อย น้ำปลาเล็กน้อย ตามใจชอบนะครับผม ใส่ดีก็ตามใจชอบคือกัน ก็มีประมาณนี้ เหมือนลาบเฮาทั่วไปครับผม ไผอยาก แล้วก็เฮาเอาไปคั่วเนาะครับผมพี่น้องเนาะ ทุกอย่างเหมือนลาบทั่วไปครับผม สำหรับคนที่แบบบ่กินดิบจั่งซี้เนาะพี่น้อง แต่ส่วนมากพี่น้องบ้านเฮาเนาะ ก็สิฮู้อยู่แล้วล่ะครับผมว่าลาบบ้านเฮานี่ มีวัตถุดิบหยังแหน่ ใส่หยังแหน่ ส่วนน้อยแหละครับที่จะบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ผักกาดหิ่นพี่น้อง ผมว่ามันวาซาบิเมืองไทยแหละครับผม กินปุ๊บนี่ขึ้นดังแบบขึ้นปุ๊บเลยแหละครับผมพี่น้อง พี่น้องหลายคนที่เคยกินก็จะฮู้รสชาติดีว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ หวานวาซาบิ ขึ้นดัง เอาละครับผมพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมพี่น้องเนาะ ครัวบ่าวอินดี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับผมเนาะ เพราะผมก็สิเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดนะครับพี่น้อง เว้าติดๆขัดๆก็ขอโทษขออภัยครับผมพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าครับผมเนาะ ว่ามื้อหน้าผมสิมีหยังมาฝากพี่ตอนน้องนะครับผม สิมีเมนูหยังมาฝากพี่ตอนน้อง ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆ ช่องแบบบ้านๆนะครับผมเนาะ ฝากพี่น้องนะครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม ครัวบ่าวอินดี้ครับผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ